สวัสดีครับผมแม็ก5 บาทนะครับผมวันนี้นะครับผมเป็นโอกาสที่ดีนะครับวันนี้เราจะเดินทางไปทำบุญกับน้องวีรินนะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไปหาหลวงปู่ศิลานะครับวันนี้นะครับวันอังคารเห็นไหมแม่ วันอังคารที่3 กันยายนครับตี 4:30แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปรับวีรินนะครับไป ขึ้นเครื่องนะครับหลังบินไม่รู้จะทันนะต้องทันเนี่ยออก7 โมง ตอนนี้ตี 4:30แล้วผมยังมึนๆอยู่เลยนะครับวันอังคารวันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับผมอาจจะเจอกันวันพุธเลยเดี๋ยวเราไปรับวิลินกันครับไปเลยครับผมไป ครับตอนนี้เรานะครับกำลังจะเดินทางไป
ไปไหน
วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับไปหาหลวงปู่ศิลานะครับไปทำบุญกับน้องวีลินนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีของติดไม้ติดมือมาฝากพี่ๆด้วยนะ
ค่ะ
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
6:23
6:20ตื่นตั้งแต่ตี 4นะครับดูสภาพแบบหมดฤทธิ์
ยังไม่ได้นอนเลย
ยังไม่ได้นอนนะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันที่นู่นนะครับเดี๋ยวจะมีของติดไม้ติดมือไปฝากด้วยนะครับ
สีเลย
อ่ะพอหยิบอะไรมั่ง
ไปเอาอันนี้
ครับผมครับ
สีฟ้า
นี่นะเอาอะไร
วันศุกร์สีฟ้า
ลองหาเบี้ยแก้ไหมเอาไปสักอันสองอันไหม
อันนี้เบี้ยแก่
เบี้ยแก้เม็ดเท่าไหร่
300
ปลูกเสกใหญ่ครับ
เอามาให้พี่สัก 2 เม็ด
2,900 ครับ ครับสีจะไม่ลอกไม่ดำนะครับ
แล้ว
เนื้อ 24K ครับ
แล้วในกรอบอะ
ตัวนี้เป็นรุ่นคนนิยมครับราคาอะไรใหญ่ก็สูงแต่ละสีมีความหมาย
นี่เหรอ
ในกรอบสีแดงๆกับน้ำเงินอันนู้นนะ
แตกต่างกันนะครับ ใช่
มองไม่เห็นอ่ะ
อันเท่าไหร่
ถ้าอยากให้เชียร์ก็เป็นตัวนี้คือถ้าเป็นในสายกำไรก็จะเป็น limited ครับเนื้อดวงใช่ครับ
มองไม่เห็น
พลอยมองไม่เห็น อ๋อ สี
ไซส์ L สีทองครับหมายถึงความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ครับไม่ขาดการค้าการขายนะ
อืม
ขออนุญาตนะครับ น่าจะพอดี ใส่ดีด้วยไม่ลอกไม่ดำครับใส่อาบน้ำ
มา โอเค โอเคครับตอนนี้เราถึงวัดแล้วนะครับผมเราซื้อของฝากแท้จากวัดแน่นอนนะครับ จำไม่ได้มั่งราคาเท่าไหร่มั่งเนี่ย
จำไม่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวก็ จำได้ไหม
จำไม่ได้
โอเคนอกถ่ายดูบรรยากาศเลย เดี๋ยวเราซื้อไปฝากพี่ๆในช่องกันนะครับ
ซื้อไปปล่อย
ซื้อไปปล่อยเอาเก็งกำไร เราจะขึ้นไปไหว้ไหมหรือเราจะไปอีกที่หนึ่งเลย
อยากไปอีกที่หนึ่งเลยมัน
เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งเลยดีกว่านะ
คาใจ ใช่
โอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกที่หนึ่งนะครับวันนี้ถือว่าซื้อของฝากจาก หน้ากรมอุทยานแล้วนะครับผมรับแต่เงินสดด้วยนะครับ ก็จะมีสร้อยเนี่ย ค่อนข้างเยอะทั้งหมดนี่ 6,000 6,800นะครับหมดนี่ โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกัน อีก วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับไปเราไปกันเลยดีกว่าครับ โอ้แล้วคนดูดิขายเครื่องรางเต็มในมิเตอร์ รูป ถึงแล้วนะครับ แม็กกวิลิน
ทอดไข่ดาวด้วย
เมื่อกี้เสียงอะไรเข้าไปแล้วนกต้องตัดเลย เราต้องเดินอ้อมไปทางไหนก่อนนะตรงนี้
ไปดิไปดิไป
อ่ะพอเข้าไปถ่าย รถไม่ได้ถ่าย
เฮ้ยซาเถอะ
หายเจ็บหายไข้หายป่วยให้ร่ำให้รวยบารมีหลวงปู่คุ้มครองรักษาลูกหลานมาอะนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตตยา
พลอยได้ไหม
ดาวสุริยังจันทังปพุทธสุอา
อ่าโชว์
แขนขึ้นไป
เอาเนี่ยไม่เอาแล้ว
วิลินมาแล้ว
อ๋อ
อ่ะนี่นะครับได้อะไรมา
ได้พระมาองค์หนึ่ง
เท่าไหร่ครับ 2,000
2,000
ถ้าใครสนใจเท่าไหร่
ไม่
ไม่ นี่ อ่ะเนี่ยนะครับผมตอนนี้แม็กกับพลอยนะครับอยู่ ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับอ่ะ นี่ครับยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหม
ไม่ใส่ไมค์
ไม่ได้ใส่ไม้นะครับอ่ะแค่นั้นเอามาดูคร่าวๆก่อนนะครับก่อนวันที่3นะ เดี๋ยวเราก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาใหม่นะครับ ได้ไปแล้วนะครับผม ตะกุอะไรนะเบี้ยแก้10 เม็ดเดี๋ยวไปฝากครับ สวัสดีครับผมหลังจากกลับมาจากวัดหลวงปู่ศิลานะครับแม็กกับพลอยนะครับผมก็ได้มีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากกันนะครับผมอ่ะเอาทีเด็ดก่อนเลยนะครับนี่คือเบี้ยแก้จนนะครับกรมอุทยานนะครับมีเลขโค้ด run number นะครับสร้าง กล่องสีน้ำเงินเนี่ยจะมีมวลสารของหลวงปู่นะครับทางกรมอุทยานบอกมานะครับแล้วก็ สร้างจำนวนจำกัดนะครับ19,999ใช่ไหม ใช่ไหม11,199นะครับสร้างจำนวนจำกัดนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเก็งกำไรนะครับเอามา4กล่องนะครับตอนนี้เหลือ2กล่องนะครับกล่องนี้ผมเปิดที่ 1,800 แล้วกันนะครับ 1,800 นะครับ 1,800 นะครับอ่ะต่อไปกล่องสีแดงนะครับมีเลข run number เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่มีมวลสารของหลวงปู่นะครับ สร้างจำนวนจำกัดเหมือนกันครับ 19,999 นะครับมีเลขโค้ด run number นะครับผมอันนี้ผมเปิดไว้ที่ อันนี้ผมเปิดไว้ที่ 1,400 นะครับ 1,400 1,300 หรือ 1,400 ประมาณนี้อันนี้นะครับ 1,300 แล้วกันนะ 1,300 ผมเปิดไว้ 1,300 แล้วกันครับอันนี้เปิดไว้ 1,300 เอามา4กล่องเหมือนกันครับเหลือ2กล่องนะครับเหลือ2กล่องนะเพราะว่า1พี่ธวัฒน์เอาไปแล้วกล่องเอาไปแล้วชุดหนึ่ง แอดมินอุ้ย แอดมินเอาไปแล้วชุดหนึ่ง ก็เหลือ2เหลืออย่างละ2ชุดนะครับเหลืออย่างละ2ชุดนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้เป็น เบี้ยแก้นะครับจากวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับเบี้ยแก้จากวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับเอามาทั้งหมด10ชิ้นนะเนี่ยเอามาทั้งหมด10ชิ้นนะ10ชิ้น299นะครับ10ชิ้น299นะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับแล้วก็สร้อย อันนี้สร้อยนะครับผม สร้อยน่าจะเหลือแค่4ชิ้นนะครับสร้อย4ชิ้นนะครับผมเอาเองไว้ชิ้นหนึ่ง สร้อยอันนี้เปิดที่279นะครับสร้อยปรับระดับได้ อันนี้เปิดที่279นะครับเอามาแค่4ชิ้นนะครับน่าจะหยิบมาน้อยไปนะครับอันนี้ แล้วก็มีห่วงครับมีห่วงก็ไว้คล้องได้เลยนะครับ สร้อยปรับระดับได้อันนี้สวยนะครับ279นะครับ279อันนี้ผมใส่ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เหลือ4ชิ้นนะครับเพราะผมเอาเองชิ้นหนึ่งแล้วก็ส่วนสร้อยที่มาจากกรมอุทยานนะครับอันนี้เปิด199นะครับน้องพายเหมาไปหมดแล้วนะครับเอามา11ชิ้นนะครับ11ชิ้นน้องพายเหมาไปหมดแล้วนะครับ น้องพายเอาไป10อันนี้ชิ้นที่11เป็นของผมเองนะครับผมอันนี้ผมยังไม่มีนะสร้อย เดี๋ยวกันนะครับแกะให้ดูนะครับนี่ สร้อย ปรับระดับได้เหมือนกันนะครับปรับระดับได้นะครับ สร้อยอย่างนี้นะครับผม279นะมี4ชิ้นนะครับมีแค่4ชิ้นแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นตะกรุดเป็นสร้อยข้อมือใช่ไหมเป็นเขาเรียกว่าตะกรุดหรือเปล่านะครับผมขออนุญาตแกะดูนะครับ แกะดูนะครับ อันนี้นะครับปรับระดับได้เหมือนกัน ปรับระดับได้นะครับผมนี่ปรับระดับได้ ปรับระดับได้ถอดเข้าถอดออกได้นะครับผม นี่ใส่ได้นะครับนี่เลยอุ้ยอันนี้ผมอาจจะเอาเองไว้อันหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะ เท่าไหร่นะ3ชี้หน่อยเดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับ อ๋อ499นะ อันนี้499สร้อยข้อมือนี้499นะครับ อันนี้มีจำนวน มีสีแดง2แล้วก็ สีดำสีขาว2ชิ้นนะครับ499นะย้ำอีกที499นะเดี๋ยวผมไปตัดคลิปตรงนั้นออก499นะครับนี่499มี4ชิ้นนะครับมีแค่4ชิ้น มี4ชิ้นนะครับผมเป็นสร้อย ตะกรุดสร้อยข้อมือนะครับค่อนข้างจะพรีเมียมนะครับเชือกแบบเงานะครับอันนี้ดีนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้จาก กรมอุทยานนะครับจะมี2ที่นะครับระหว่างกรมอุทยานกับพระธาตุหมื่นหินนะครับอันนี้เบี้ยแก้พระธาตุหมื่นหินนะครับอันนี้เบี้ยแก้กรมอุทยานนะครับ นี่นะครับมีห่วงครับอันนี้จะพรีเมียมหน่อยนึงนะครับเบี้ยแก้นี้ผมเปิดที่399นะครับ399มีแค่2เม็ดนะครับ399นะครับมี2เม็ดนะพร้อมเชือกด้วยนะครับผมพร้อมเชือก อันนี้นะเขาน่าจะมาห้อยใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาใส่ยังไงนะผมเอามาแค่2ชิ้นนะครับอันนี้เบี้ยแก้นี่นะครับจากกรมอุทยานนะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับแท้จากกรมอุทยานนะครับแท้จากวัดพระธาตุหมื่นหินนะกรมอุทยานเนี่ยหลวงปู่เขาพักอยู่ที่กรมอุทยานนะครับ นี่นะครับเซตนี้ เซตนี้นะครับผมนี่ที่มีอยู่นะครับเซตนี้ก้มดูของแล้วใช่ไหม แล้วส่วนเซตนี้นะครับเป็นกำไลข้อมือนะครับน้องพายก็ รับไปหมดแล้วนะครับอันนี้น้องพายรับไปหมดแล้วนะครับ กำไลนะครับผม4ชิ้น4ชิ้นนะครับแล้วก็สร้อยนะครับ สร้อยทั้งหมด10ชิ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สร้อย10ชิ้นนะครับผม สร้อย10ชิ้นน้องพายก็ เหมาไปที่เรียบร้อยนะครับขอบคุณน้องพายด้วยนะครับผมเดี๋ยวเอาไปส่งให้ถึงมือนัดรับวันศุกร์นี้นะครับ ต่อไป ส่วนอันนี้เขาแถมมา ผมเอาไว้นี่ก่อนนะครับ นี่ก็คือของฝากครับผมฝากแบบไหนฝากแบบมิจฉาชีพนะครับเอามาปล่อยเก็งกำไรนะครับผมเขาเรียกว่าฝากแบบเป็นมิตรแน่นอนนะครับเอามาเก็งกำไรนิดๆหน่อยๆนะครับหาค่าเดินทางอ่ะที่จริงก็ไม่ได้ไม่ใช่ว่าได้ค่าเดินทางทั้งหมดหรอกค่าตำรวจแล้วกันโดนปรับโดนใบสั่งปรับไป1ใบนะครับผมขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ โผล่มาพอดีนะครับผม นี่นะครับถาดนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับของฝากจากกรมอุทยานครับหลวงปู่ศิลานะครับผม ขอบคุณน้องพายด้วยนะครับผมต่อไปนะครับ มาครับ ถาดนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมมีกิจกรรมแจกด้วยนะครับผม3รางวัลนะครับกิจกรรมแจก3รางวัลนะครับรางวัลแรกก็คือ1นะครับคอมเมนต์นะครับใครคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์ถูกใจผมนะแจกนะครับ1รางวัล2นะครับผม2รางวัลนี้ก็น่าจะเอาไปร่วมกิจกรรมในไลฟ์นะครับผม2อันนี้นะครับ อันนี้คือกิจกรรมที่จะเอามาแจกนะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปอันนี้ก็เดี๋ยวมาแจกด้วยไหม อันนี้เอามาฟรีจากกรมอุทยานครับไปหน้า กุฏิหลวงปู่มาแล้วเขาไปทำบุญมาแล้วเขาก็ให้อันนี้มานะครับ ต่อไปนะครับ เป็นงานของเราแล้วนะครับเข้ามางานเสริมนะครับเดี๋ยวเผื่อวันนี้จะเงียบเหงาไปนะครับนี่ครับ มาแล้วครับผมชุดแรกนะปิดตาพังประการนะครับผมเจ้าสัวพันล้านนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเจ้าสัวพันล้านโพธิสัตว์พังพการโดยคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับนี่นะครับมาดูเนื้อครับ นี่นะครับผม ทั้งหมด4 1 4 4 2 8 4 3 2 4 4 6ทั้งหมด17กล่องนะครับปิดตาพังพการนะครับผมทั้งหมด17กล่องนะครับ ใครสนใจนะครับผมปิดตาพังพการครับพร้อมกล่องครับตรงรุ่นตรงกล่องแน่นอนนะครับปิดตาพังพการนะครับ เนี่ยนะครับผม เนื้อแบบสวยๆแบบนี้นะครับปิดตาพังพการนะครับเดี๋ยวเราเจอกันแน่นะครับเดี๋ยวงานปิดตาพังพการเนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้จะมาถึงหรือเปล่านะผมค่อนข้างใจร้อนนะเดี๋ยวอาจจะเสริมนะมีงาน 2K 3K 4K นะครับ จะมีตามเข้ามาอีกครับปิดตาพังพการก็คือแบบเห็นหลายคนเรียกร้องนะแม็กจัดมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเอาไปเจอกันนะ อ่ะ ปิดตาครับหลวงพ่อสุริยันนะครับผมปิดตาหลวงพ่อสุริยันมีเลขโค้ด run number นะครับเข้ามาแค่องค์เดียวครับเปิด500นะครับเปิดแบงค์ม่วงนะครับใครสนใจครับมีแค่อันเดียวครับ หลวงพ่อสุริยันนะครับนี่นะครับผมอ่ะงานนี่นะครับผมงานเสริมนะต่อไป อ่ะต่อไปนะครับแอดมินหาอะไรมาให้อีกต่อไปครับมาดูครับ อ่ะดูคร่าวๆไปก่อนแล้วกัน หลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัดครับ1ถุง2ถุงครับหลวงพ่อพัด2ถุง เลดครับแต่เลดหลวงปู่บุญมานะมาดูซะหน่อยนะครับเลด เลดหลวงปู่บุญมานะครับมีเลดนะครับผมอ่ะ เลดนะ เลดของหลวงปู่อะไรบ้างเอ่ย เลดหลวงปู่บุญมาครับเลดหลวงปู่บุญมานะมี2เนื้อนะครับเนื้อเงินนะครับ กับเนื้อทองนะครับผมมาเนื้อเงินกับเนื้อทองนะครับเลดหลวงปู่บุญมา นี่นะครับเลดหลวงปู่บุญมานะครับ เลดหลวงปู่บุญมาค่อนข้างจะสวยนะครับอย่างละ กี่ชิ้นเนี่ย1 2 3 3 4ชิ้นนะครับอย่างละ4ชิ้นนะครับอ่ะเลด4ชิ้น ขายสายเลดมาแล้วนะครับผม ขายสายเลดไม่รู้แต่แม้ก็เลดทุกวันสายทุกวันนะครับผม มาช้าเป็นประจำครับอ่ะเลดเอาไว้ถาดนี้แล้วกันนะครับอ่ะเลดนะครับผม เลดนะครับพระอาจารย์สุริยันแล้วก็ปิดตาพังพการโดยของคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับ ผมโดนโอ้โหเดี๋ยวผมโดนไอ้นี่โดนลิขสิทธิ์อ่ะแป๊บนึงนะครับผมต่อไปหลวงปู่รอดนะครับหลวงปู่รอดหลวงพ่อรวยนะครับ หลวงปู่รอดหลวงพ่อรวยมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็สมเด็จหลวงพ่อพัดปิดตาจัมโบ้หลวงพ่อทองนะครับวัดบ้านไร่นะครับพี่เคเค ปิดตาหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่มาแล้วนะครับผมอ่ะ ปิดตาหลวงพ่อทอง เดี๋ยวก็อ่ะ อันนี้หลวงพ่อรวยเดี๋ยวหลวงพ่อพัดเอาไว้ทางนี้หลวงปู่รอดนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งคัดนั่งแยกให้นะครับผมอันนี้นะครับ ปิดตา ปิดตานะครับหลวงพ่อทองนะครับวัดบ้านไร่นะครับอุ้ยดีนะครับผมหลายๆอันอย่างนี้ต่อไปครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงพ่อสุนทร ถ้าเกิดอะไรที่ไม่ใช่หลวงพ่อพัดนะครับเดี๋ยวผมจะแยกไว้นะครับกล่องนี้นะครับ หลวงปู่รอด หลวงปู่รอดนะครับหลวงปู่รอดนะครับ อันนี้เส้นนี้หลวงพ่อพัดหลวงปู่รอดนะครับใครสายหลวงปู่รอดเนี่ยมาเลยนะครับหลวงพ่อทองปิดตาหลวงพ่อทองนะครับผม อันนี้หลุดมาจากไหนเนี่ย กล่องไหนไม่มี อันนี้ หลวงพ่อพัดนะครับหลวงพ่อพัด แล้วก็ หลวงพ่อพัดนะครับผมค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมเยอะแบบ เยอะมากเลยนะครับหลวงพ่อพัดเนี่ยผมเริ่มมีเยอะแล้วครับปิดตา หลวงพ่อพัดแบบนี้มีด้วยนะครับปิดตาแบบแปลกๆสวยๆนะครับลองดูกันนะครับ อ่ะ ปิดตาหลวงพ่อพัดนะครับผม ปิดตา แล้วต่อไปหลวงพ่อพัดนะครับแต่อันนี้มาจากหลุดมาจากไหนเนี่ยผมยังไม่หลุดมาจากอันนี้หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะครับผมอันนี้หลุดมาจากอันไหนไม่ทราบนะ ต่อไปอันนี้เป็น ปิดตาจัมโบ้ ปลดหนี้เจ้าสัวพันล้านนะครับ วัดห้วยน้ำซับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับปิดตาจัมโบ้ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับแปลกๆเยอะนะวันนี้ ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อทองนะครับมาแล้วนะครับหลวงพ่อทองครับพี่เคเคนะครับผมสายตรงหลวงพ่อทองเดี๋ยวเจอกันนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่บุญมานะครับท้าวเวสสุวรรณบันดาลทรัพย์นะครับ พระทรงกีบบัวนะครับผม ต่อไปหลวงพ่อพัดหลวงพ่อพัดนะครับแล้วก็มี แปะลงสีนะครับแปะลงสีเข้ามาหนึ่งกล่องนะครับพี่กบสายแปะลงสีนะครับ คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวยาวจัดเลยนะ ลอดเขียนว่าลอดปิดตาลอดนะครับผม แต่ก็ดีนะมีหลากหลายให้เลือกให้เลือกนะครับหลวงพ่อพัดผมจะไว้ถาดนี้แล้วกันนะครับส่วน เดี๋ยวนี่ไงผมเจอนี่ไงไปไหนกล่องนึงเนี่ย อ๋ออยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเล็บด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเอาไม้จิ้มฟันก่อนนะครับ อ่ะพระหายไปองค์หนึ่งนะครับผม พระหายไปองค์หนึ่งอันนี้หรือเปล่าเนี่ย ต้องดูก่อนผมว่าได้แต่ใช่หรือเปล่าเนี่ย หลวงพ่อพัด มังกรบันดาลทรัพย์นะครับมังกรบันดาลทรัพย์อันนี้รุ่นอะไรเนี่ย ศิษย์สร้างถวายรุ่นอะไรเอ่ยมีเลขโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหามาให้แล้วกันนะไม่เป็นไรอันนี้แยกไว้ก่อนนะครับ หายไปองค์นึงนะอ๋อนี่ไงมังกรบันดาลทรัพย์เจอแล้ว อ่ะ เจอแล้วนะครับมังกรบันดาลทรัพย์อยู่นี่นะครับผมอ่ะ มาแบบ นี่ผมยังไม่ค่อยแบบอาการผมยังไม่ค่อยดีนะตั้งกลับมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยยังเหนื่อยจัดอยู่เลยนะครับเนี่ยยัง อาการยังแปลกๆเลยนะครับผมไม่เดินทางวันเดียวมันเป็นอะไรที่แบบหนักหน่วงจริงๆนะครับผมไอ้ไข่นะครับ อ่ะ เหรียญไอ้ไข่มาแล้วพี่ทีมสุดหล่อเดี๋ยวเจอกันนะ ท้าวเวสสุวรรณทรงกีบบัวนะครับผม แล้วก็นี้อะไรเอ่ยอุ้ย เป็นรูปเป็นเหรียญไก่ชนเลยนะเนี่ย ใครชอบไก่มั้งเนี่ย พี่รัตินทรหรือเปล่าครับผม คุณอาครับคุณอาพุ่มสวัยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม หลวงพ่อพัดเอาไว้ตรงนี้ก่อน เป็นรูปกงจักรเนี่ยหลวงพ่อพัดผมยังหาไม่เจอนะเดี๋ยวผมมานั่งหาหลวงพ่อทองครับวัดบ้านไร่นะครับพอมีนะพอมีนะใครถามว่ามีหลวงพ่อทองไหม พอมีเลยนะครับผมรวยไม่หยุดหลวงพ่อพัดนะครับหลวงพ่อพัดหมดเลยนะครับหลวงพ่อพัดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดนะครับผม อยู่ไหนเนี่ย อุ้ย หลวงพ่อพัดอันนี้เป็น เหมือนเสียเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนอะไรไม่ทราบเลยครับอันนี้แปลกๆนะ มีอันเดียวด้วยแปลกๆ ใครชอบอะไรที่ของที่ เข้ามาช่องผมมีอันเดียวแล้วแปลกๆอันนี้นะครับผม ถุงถึงโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้งานนี้นะครับเดี๋ยวถุงนี้นะครับถ่ายนะถ่ายเห็นไหมครับผมเดี๋ยวถุงนี้นะครับ ถุงนี้นะครับมือผมเนี่ยมือผมอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวถุงเนี้ยเดี๋ยวไปจัดการนะครับผม เอาไปจัดการเปิดกันสดๆในไลฟ์นะครับแล้วส่วน หลวงพ่อพัดกับ หลวงพ่อทองหรืออื่นๆนะครับผมก็ เดี๋ยวเจอกันค่ำคืนนี้นะครับเป็นงาน หลวงปู่ศิลาของฝากของจากวัดหลวงปู่ศิลานะครับกรมอุทยานกับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับแล้วก็งานของแอดมินนะครับหลวงพ่อพัดปิดตาพังพการนะครับของพี่บอยท่าพระจันทร์นะครับชุดแรกนะครับเดี๋ยวจะชุด2ชุด3งานพรีเมียมงานแบบ 2K 3K 4K เนี่ยถ้าเกิดเย็นนี้มาทันก็จะขึ้นไปเสริมให้นะถ้ามาไม่ทันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ